สวัสดีครับ งานเปิดเมืองไตชิมอาหารไทยใหญ่ครั้งที่ สิบสาม ปีนี้คึกคักมากครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีสถานการณ์เรื่องโควิด ในหลายจังหวัดที่ใกล้เคียงกับเรา แต่นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ วันคืนนี้เป็นคืนที่สี่ เมื่อวานเนี่ยคืนเมื่อวานคืนที่สามเนี่ยผมมาสังเกตดูเนี่ยนักท่องเที่ยวประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนในพื้นที่เนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับ แล้วพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ย ขายของขายอาหารเนี่ยขายหมดกันหมดเลยครับ ทุกเจ้าเลยครับ ไม่เหลือเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆครับ แล้วมันทำให้เราคิด คิดการใหญ่แล้วตอนเนี้ย <laughs> เราจะเปิดเป็นศูนย์อาหารไตละ ศูนย์ไทยใหญ่กำลังคิดครับว่าเราจะเปิดเป็นศูนย์อาหารไตในเดือน มีนาคมที่จะถึงเนี้ย นะครับ เพราะว่าถนนคนเดินเนี่ยเขาจะมีช่วงกุมภาพันธ์ ก็จะหมดพอหมดแล้วคิดว่าเราเปิดเป็นศูนย์อาหารไตตรงนี้เลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ให้คนได้มาจับจ่ายใช้สอยกันมาซื้ออาหารการกินกันเต็มที่เลยอย่างเงี้ยนี่เราคิดการใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับครับเดี๋ยวจะพาไปชมไปชิมอาหารไทยใหญ่ไอ้ที่มันแปลกๆไอ้ที่มันไม่ค่อยมีจำหน่ายในในวันทั่วๆไปนะครับถ้าไม่ใช่งานกิจกรรมอย่างนี้เชิญครับ ไปที่แผงเลยครับ อันนี้ขนมที่ใช้ภาษาพม่าเรียกตามภาษาพม่า ชื่อว่าเปยาจอเปก็แปลว่าถั่ว จอก็แปลว่าทอดเขาทำจาก ถั่วกะละแป บางเจ้าก็ทำจากแป้งมันนี่แหละครับ แล้วผสมกับ พวกผัก นะครับแล้วก็แล้วก็เอาคลุกน้ำซะหน่อยแล้วก็ทอด นะครับเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆขังปอง นะครับเป็นอาหารที่ที่ ผู้คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำจำหน่ายครับเนี่ยเรียกว่าเปหย่าจอในภาษาพม่ามันเป็นอาหารผสมระหว่างไทยใหญ่กับพม่าครับ เป็นอาหารที่เป็นขนมที่หากินยากมากอันนี้ขนมไตแท้ๆเลยครับเรียกว่าสารพู คล้ายๆกันเขาใช้แป้งเห็นไหมครับเนี่ยแป้งแป้งโรยที่ร้อนๆเนี่ยแล้วก็เอาไส้ลงวางแล้วก็พับ นะครับลักษณะมันเหมือนเหมือนขนมที่ว่านั่นแหละหากินยากมากครับมีเจ้าเดียวเนี่ยที่ทำขายอยู่เนี่ย ตอนคลุกเนี่ยแป้งเนี่ยถ้ามันแฉะมากก็ไม่ได้ถ้ามันแห้งเกินก็ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ครับเพราะเดี๋ยวเขาจะร่อนใส่ อ่าเดี๋ยวเขาจะร่อนลงตรงนี้นะครับคอยดูนะ อ่าเขาจะใช้ตะแกรงร่อนเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามัน ถ้ามันฉ่ำเกินเปียกเกินก็ไม่ได้แห้งเกินก็ไม่ได้ อ่าเสร็จแล้วก็เอาเอาไส้เขาใส่แล้วก็พับ อันนี้เป็นขนมขังปองเต็กเบิง นะครับ ปกติขังปองเนี่ยเขาจะทำเป็นเป็นชิ้นๆแล้วทอด แต่อันนี้เขาจะทำเป็นแผ่น อันนี้เป็นขนมโบราณของไทยใหญ่ครับ เพิ่งจะฟื้นฟูกัน แล้วก็มีขายอยู่ทั่วไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับ เรียกว่าขังปองเต็กเบิงครับ ในภาษาไทยครับ อันนี้ เราเรียกว่าคอมมูนเนอร์ นะครับ มันคล้ายๆกะหรี่ปั๊บนะครับกะหรี่ปั๊บ แต่ไม่ใช่ครับเพราะข้างในเนี่ยเขาเขามันเป็นเนื้อ นะเนื้อผสมผสมถั่วนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นกะหรี่ปั๊บเนี่ยเขาจะใส่ถั่วฝักยาว นะครับมันคล้ายๆกันอะ แต่ของเราเนี่ยเรียกว่าคอมมูนเนอร์ นะครับเป็นอาหารที่หายากครับ ถ้าไม่ใช่งานกิจกรรมอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีขายมีจำหน่ายครับนี่ก็เป็นอีกรายการหนึ่งครับเราเรียกว่าถั่วพูซิ่งมีชื่อเสียงมากครับเพราะว่าเจ้าของเขาเป็นดีเจ ดีเจเวียงสอนดอนแก้วครับ มีชื่อเสียงระดับจังหวัดเลยครับระดับประเทศเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ก็หากินยากเหมือนกันฮะ ช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะมีหลายเจ้าละเมื่อก่อนไม่มีเลย คุณเวียงสอนเนี่ยนำมานำมาทอด แล้วก็โปรโมทประชาสัมพันธ์จนเดี๋ยวนี้เป็นกลายเป็นอาหารที่ ติดแล้วเนาะ ติดระดับประเทศไปเลยอ่ะ ถั่วพูซิ่งใครมาก็อยากกินอยากชิม นะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับอาหารเยอะมากเราไม่สามารถจะพาท่านไปชมได้ทุกอย่างทั้งหมดแปดสิบเจ้าครับวันนี้หายไปเจ้าหนึ่งเหลือเจ็ดสิบเก้าเจ้าก็เป็นร้อยครับรายการอาหารนะครับอาหารไทยใหญ่หรืออาหารไต เรา เราคิดกันอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมไปเนี่ย หลังจากที่เราสำรวจสอบถามผู้ประกอบการเนี่ยเขาเห็นว่าเราสมควรที่จะจัดเป็นศูนย์อาหารไทยใหญ่อาหารไทยที่นี่ที่ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับเนี่ยเสียงตอบรับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของผู้ประกอบการที่มาในที่นี้ก็คิดว่าต่อไปเราจะจัดเป็นศูนย์อาหาร ที่ที่ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาของเราเนี่ยเป็นศูนย์อาหารไตหรือศูนย์อาหารไทยใหญ่นะครับก็ขอเชิญชวนมาชิมมาช็อปมาชมกันได้ครับ ที่ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนของเราแห่งนี้นะครับ